ครับ ต่อจากเหรียญหลวงปู่ศิลาสิริจันโทรุ่นนาคปลก พิมพ์นาคปลกรุ่นมหารวยนะครับผม EP ที่ผ่านมานะครับ ต่อไปเรามาชม พระปิดตานะครับผมพระปิดตาหลวงปู่สุริยันหรือว่า เจ้าคุณสุริยันโคสปัญโยนะครับผมแห่งวัดป่าวังน้ำเย็นสารคามนะครับพี่น้องครับ เป็นพระแท้นะครับผมเป็นพระปิดตาแท้จากวัดนะครับพี่น้องครับ จากวัดพร้อมตลับแล้วก็มีได้สายสิญจน์ติดมาด้วยนะครับ ได้สายสิญจน์ติดมาด้วย เป็นพระปิดตาผงไม้ตะเคียนทองนะครับผม รุ่นสุริยันให้รวยรวยนะครับสุริยันให้รวยรวยรวยนะครับพี่น้องครับ ออก สร้างเมื่อปี 2564 นะครับก็ผ่านมาได้ 3 ปีนะครับปีนี้ก็ปี 67 นะครับผมเป็นหลวงพ่อสุริยันหรือว่าเจ้าคุณสุริยันโคสปัญโย นะครับผมเป็นพระปิดตาพิมพ์ขนาดเล็กนะครับ เป็นพระปิดตาพิมพ์เล็กแล้วก็ฝังตะกรุดด้วยนะครับ อันนี้มาพร้อมกล่องนะครับผมก็ได้เช่าหาบูชามา เมื่อวันก่อนนะครับพร้อมได้สายสิญจน์ครับติดมากับองค์พระด้วย เรามาชมนะครับมาชม ภายในองค์พระ จะสวยสดงดงามขนาดไหนนะครับ มาดูก่อนแกะยังไงหน่อยนะ เดี๋ยวนะครับขออนุญาตแกะ แป๊บหนึ่ง ของใหม่ก็แกะยากครับ ของใหม่ก็ไม่เหมือนของเก่า นี่นะครับแกะมาก็จะประมาณนี้อันนี้ตลับ มาพร้อมกับพระนะครับตลับมาพร้อมกับพระ ที่ทางวัดจัดสร้างนะครับพี่น้อง ตลับต้องเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผม อาจจะเป็นเหลี่ยมสี่มุมอย่างนี้ครับสี่เหลี่ยมนะครับผมแล้วก็หักมุมนะครับทั้งสี่มุมนะครับ นี่นะครับผมตลับเดิมพร้อมกับได้สายสิญจน์ติดมาด้วย เป็นพิมพ์เล็กนะครับจะมี พิมพ์เล็กแล้วก็พิมพ์ใหญ่ด้วยนะครับผม พิมพ์ใหญ่ก็มีนะครับพี่น้องครับ อันนี้เป็นพิมพ์เล็กขนาดห้อยคอเหมาะสำหรับผู้หญิงและผู้ชายนะครับ แล้วก็มีตะกรุดฝังอยู่ ใต้ หน้าแข้งหรือว่าใต้ฐานนะครับผมใต้ฐานท่านจะมีตะกรุดเงินติดมาด้วยนะครับ เป็นเอกลักษณ์ของพระปิดตารุ่นนี้นะครับพี่น้อง ดูด้านหลัง เดี๋ยว แกะก่อน มาชมมวลสารภายในนะครับผมว่าเนื้อหามวลสารจะจัดจ้านขนาดไหน นี่นะครับ เนื้อหามวลสารครับผมเป็นผงไม้ตะเคียนทองนะครับ ที่หลวงพ่อท่านได้ ให้ลูกศิษย์ลูกหานำมา บดเป็นมวลสารครับจัดสร้างพระรุ่นนี้ขึ้นมานะครับผม เป็นรุ่นมหาโชคมหารวยนะครับหลวงพ่อสุริยันสิริจันโท เดี๋ยวนี้ท่านก็เป็นเจ้าคุณนะครับเจ้าคุณสุริยัน สิริจันโทโอ้ยไม่ใช่ขออภัยครับ <laughs> เจ้าคุณสุริยันโคสะปัญโย ผมไปติดกับหลวงปู่ศิลาครับ <laughs> ต้องขออภัยด้วยนะครับผมเห็นไหมครับพุทธศิลป์ของพระนะครับผม พุทธศิลป์ของพระปิดตานะครับเนื้อผงไม้ตะเคียนทอง ก็จะผสมมวลสารหลายๆอย่างนะครับ ผมผสมมวลสารหลายอย่างนะครับ ไหมครับ โอ้โหนิ้วมือนะครับผมเรียง ครบทั้ง5นิ้วนะครับซ้ายขวา ทั้ง10นิ้วครับผมครบทั้ง10นิ้วเลยนะครับผม ก็จะมี กำไลแขนนะครับกำไลปอกแขนนะครับผมนี่คือเอกลักษณ์ของพระปิดตา ที่ทางวัดป่าวังน้ำเย็นได้จัดสร้าง โอ้โหสวยงามมากครับคมนะครับผมคมชัด แกะแม่พิมพ์ได้สวยงามมากนะครับ ที่สำคัญคนที่ผสมมวลสารครับทางวัดได้ผสมมวลสารได้ละเอียดมากนะครับ ถ้าผสมมวลสารแบบหยาบเวลาเรากดแม่พิมพ์จะออกมาแบบ ไม่แน่นอย่างนี้นะครับอาจจะไม่แน่นจะมีรอยก่อนรอยยุบรอยย่นเกิดจากมวลสารไม่ผสมผสานกันดีนะครับ อันนี้ทางวัดได้จัดสร้างมวลสารผสมกันดีมากนะครับผม ผสมผสานกันดีมากเขาเลยทำให้พระออกมาได้อัดแน่นอย่างนี้ครับผมได้สวยสดทุก อนูขุมขนเลยครับ เห็นไหมครับ สวยเลยไม่มีรอยยุบรอยย่นนะครับ ตรงจุดนี้ก็จะเป็นตะกรุดนะครับตะกรุดเงินนะครับพี่น้อง เป็นตะกรุดเงิน สวยงามมาก เม็ดมวลสารก็จะผุดออกมาไหมครับงอกออกมาตามองค์พระ เกิดจากการผสมมวลสารนะครับผม ก็จะมีหลายอย่างผงไม้ตะเคียนแล้วก็ ว่านหลายๆอย่างมวลสารหลายๆอย่างที่เป็นมงคลนะครับ รุ่นนี้สวยงามครับเหมือนกับ คล้ายๆกับหลวงปู่โต๊ะนะครับผมวัดประดู่ชิมพีนะครับ คล้ายๆกับรุ่นปลดหนี้หลวงปู่โต๊ะนะครับพี่น้อง โอ้ยรอยปิ้นเห็นไหมครับรอยปิ้น ไหมครับ ขนาดพระสร้างได้3 ปีที่ผ่านมานะครับ ยังมีรอยปิ้นโอ้โหติดมาแล้วครับเนี่ย ติดนิ้วมือผมมาแล้วนะครับ เพราะว่าพระไม่ได้แกะออกจากกล่องนะครับผม พระยังเก็บไว้ดีนะครับเก็บไว้แน่นเลยครับผมเก็บไว้อย่างดีครับ พระยังไม่ถูกใช้ห้อยคอไม่ได้เลี่ยมคอเอาไม่เลี่ยมขึ้นคอก็อย่างนี้แหละครับ ก็จะมีติดนิ้วมือมาอย่างนี้แหละ ผมดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็ อะไรตาประทับ ชื่อของหลวงพ่อสุริยันนะครับ กล้องไม่ค่อยชัดเท่าไหร่เห็นไหมครับด้านหลัง หลวงพ่อสุริยันนะครับ อันนี้คือเอกลักษณ์ยันของท่านนะครับเหมือนกับยันเหรียญรุ่นแรกของท่านนะครับผมเอกลักษณ์ยันหลวงพ่อสุริยันก็จะประมาณนี้นะครับผม เป็นยันเหมือนกันกับเหรียญรุ่นแรกของท่านนะครับ กับด้านล่างก็จะ ตาประทับตอกตาประทับ วัดป่าวังน้ำเย็นนะครับ ตัวหนังสือต้องคมอย่างนี้ครับผมแล้วก็มีโค้ดด้วยนะครับเนี่ย โค้ดเห็นไหมครับ โค้ดตรงนี้นะครับผม เดี๋ยวผมส่องดูก่อนว่าโค้ดท่าน ทางวัดตอกว่ายังไงนะครับ ตรงโค้ดตรงนี้น่าจะต่อคำว่าสอเสือนะครับผม ต่ออักขระ พยัญชนะเป็นสอเสือนะครับเนี่ย ตรงโค้ดด้านขวามือเรานะครับ ด้านขวามือคนดูนะครับผม เป็นสอเสือนะครับนี่คือเอกลักษณ์ของ พระปิดตาชุดนี้นะครับผมรุ่นนี้นะครับรุ่นมหาโชคมหาลาภนี่แหละครับ คมมากครับผมด้านหลังคมมาก ทั้งยันทั้งตัวหนังสือนะครับพี่น้อง นะครับพระแท้ดูง่ายนะครับ ดูด้านข้าง โอ้กล้อง ไม่โฟกัสเลยซื้อกล้องไหนมาก็เหมือนเดิมครับ ศรัทธา channel นี่นะครับ ด้านข้างนะครับ ด้านข้างก็จะเป็นเสี้ยนนะครับผม เป็นเสี้ยนอย่างนี้นะครับ แล้วก็มีผง มวลสารนะครับสีน้ำตาลอ่อนทั้งสีดำก็มีนะครับ ดูไปดูมาก็มีคล้ายๆกับเม็ดแร่ด้วยนะครับ เม็ดแร่ที่ติดตามองค์พระด้านหลังนะครับผม ด้านหน้าไม่ค่อยเห็นนะครับไม่ค่อยเจอนะครับ เจอแต่ด้านหลังนะครับผมเป็นเม็ดมวลสารคล้ายๆกับเม็ดแร่นะครับผสมผสาน ทางวัดคงจะผสมผสานหลายอย่างนะครับชนวนมวลสารคงจะมีหลายอย่าง คิดว่าคงจะไม่มีเฉพาะไม้ตะเคียนนะครับผงไม้ตะเคียน เพราะว่ามีเม็ดแร่คล้ายๆกับเม็ดแร่เหล็กไหลด้วยนะครับ ผสมลงไปนะครับผม เห็นไหมครับขอบปิ้น พระเก็บรักษาดีครับก็อย่างนี้นะครับ เป็นรอยปิ้นของ ช่วงกดแม่พิมพ์นะครับ ก็จะมีรอยปิ้นอย่างนี้ครับเนื้อเกินนะครับ สวยงามมากดูด้านข้างเห็นไหมครับ โอ้ออกมาสวยงามเม็ดมวลสาร ติดตามองค์พระทั่วเลยนะครับ เห็นไหมครับตรงนิ้วมือท่านนะครับ ตรงมือของท่านนะครับมือของพระนะครับผม จะมีคล้ายๆกับแร่นะครับผมเป็นคล้ายๆกับเม็ดแร่ เม็ดแร่คล้ายๆกับเม็ดแร่ทองอะไรสักอย่างนะครับหรือว่าเป็น เม็ดทองคำหรือว่าเป็นเม็ดของแร่เหล็กนะครับแร่เหล็กมวลสารนะครับผม แร่เหล็กไหลหรือว่าเหล็กอะไรผมก็ไม่ได้อยู่ในผมก็ไม่ทราบนะครับเพราะว่าไม่ได้อยู่ในพิธีนะครับ ตอนท่านปลูกเสกหรือตอนท่านผสมมวลสารนะครับผม เห็นไหมครับสวยงามมาก นิ้วมือท่านเนี่ยคมนะครับผมติดคมทุกนิ้วนะครับ ทุกนิ้วนะครับผม ด้านซ้ายก็5นิ้วด้านขวาก็5นิ้วครบนะครับ สวยงามมากคมชัดมากน่าเก็บสะสมนะครับพิมพ์นี้นะครับผม พิมพ์นี้น่าเก็บสะสมมาก เป็นพิมพ์เล็กนะครับพี่น้องครับเป็นพิมพ์เล็ก เป็นพระปิดตาพิมพ์เล็ก ที่ผมชอบผมว่า ขนาดห้อยคอเหมาะสำหรับผู้หญิงและผู้ชายนะครับ เป็นพิมพ์ที่เหมาะมากนะครับผม เลี่ยมทองก็ เสียไม่กี่ตังค์นะครับผมอาจไปเลี่ยมกรอบทองก็คงจะจ่ายไม่กี่ตังค์นะครับเพราะว่าองค์เล็กมากขนาด นิ้วโป้นิ้วชี้ผมนะครับผมขนาดเล็กกว่านิ้วชี้ผมหน่อยนึงนะครับ ถ้าไปเลี่ยมทองก็คงจะจ่ายไม่กี่ตังค์นะครับค่ากรอบนะครับผมค่าเลี่ยมนะครับ เพราะว่าเป็นองค์เล็กขนาดเล็กคงจะใช้ทองไม่เยอะนะครับพี่น้อง สวยงาม เห็นไหมครับ ออกแบบได้สวยงามพุทธศิลป์ก็สวยงามยิ่งด้านหลังนี่โห เป็นธรรมชาติเป็นเสน่ห์ครับเสน่ห์มากครับผมตัวหนังสือคมชัด แล้วก็ตัวยันของท่านนะครับอักขระยันคมชัดมาก น่าเก็บสะสมนะครับรุ่นนี้ครับ ผมมีองค์เดียวครับมีองค์เดียว <laughs> ไม่คิดจะแบ่งหรอกครับองค์นี้ครับ แต่ถ้าพี่ๆเพื่อนสนใจก็อาจจะใจอ่อนแบ่งให้นะครับผม ไม่แพงนะครับในราคามิตรภาพไม่แพงนะครับผมแต่จะ หามาทดแทนได้ หรือเปล่าก็ไม่ทราบนะครับเพราะว่ารุ่นนี้ปี สร้างปี64นะครับ สร้างปี64นะครับพี่น้อง ผ่านมาได้3ปีนะครับผมผ่านมาได้3ปีกว่าๆแล้ว คงจะหายากครับผม ถึงจะหาง่ายก็โปรดระวังของเก๊นะครับของเก๊เลียนแบบออกมาแล้วครับผมออกมาระบาดมาก ของหลวงปู่ศิลาแล้วก็หลวงปู่เจ้าคุณสุริยันนะครับผมเหรียญเก๊เริ่มออกมาพระเครื่องของท่านมีชื่อเสียงโด่งดังครับ พวกที่ทำเก๊ขึ้นมาก็ ไม่อยู่กับที่แล้วครับเขาต้องทำมาเพื่อ อันนี้อยู่แล้วนะครับผม เพื่อจะมาขายให้เรานะครับมาปล่อยให้เรา เช่าบูชาในราคาไม่แพงแต่เป็นของเก๊นะครับผม ดีที่สุดก็คือ ไปเช่าหาจากวัดหรือว่าจากคนที่เรา มั่นใจได้เชื่อถือได้นะครับผม จากคนที่เชื่อถือได้หรือว่าจาก ช่องที่เรามั่นใจว่า เขาคงจะไม่หลอกไม่ต้มเราหรอกครับ เขาจะเอาของเก๊มาตีแผ่หรือว่ามาเผยแผ่ให้ พี่ๆเพื่อนได้รับชมกันก็คงจะไม่ทำอย่างนั้นนะครับผมโดยเฉพาะช่องที่ ลง YouTube ให้ดูนะครับ ไม่มีใครเอาของเก๊มาลงนะครับพี่น้องครับ ก็เท่ากับฆ่าตัวตายนะครับ <laughs> ใครจะเอาของเก๊มาลงนะครับผม ครับอันนี้เป็นของแท้นะครับผมจากวัดแท้ๆนะครับพี่น้องครับ เช่าหาจากวัดมานะครับผมได้มาองค์เดียวครับ ได้มาองค์เดียว สวยงามมากพร้อมตลับ ครับผม ท่านใดที่เข้ามารับชมรับฟังก็ขอบารมีหลวงพ่อสุริยันหรือว่าเจ้าคุณสุริยัน โคสปัญโยนะครับผมจงประทานพร ให้ทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังพี่ๆเพื่อนนะครับ ทุกคนนะครับผมที่เข้ามารับชมรับฟัง ขอให้ร่ำร่ำรวยเป็นมหาโชคมหาละรวย มหาโชคมหารวย สมกับรุ่น รุ่นนี้เป็นรุ่นมหาโชคลาภมหารวยนะครับผมมหาโชคลาภและมหารวยด้วยนะครับนี่ครับ นี่นะครับผม พระปิดตารุ่นมหาโชค มหาลาภนะครับผมพระปิดตามหาโชคมหาลาภเนื้อไม้ตะเคียนทองเรียกทรัพย์นะครับเป็นรุ่นเรียกทรัพย์ สุริยันให้รวยรวยรวยนะครับ สมกับชื่อนะครับผมขอให้ พี่ๆเพื่อนรับชมรับฟังก็ขอให้รวยๆสมดั่งใจนะครับพี่น้องครับ พบกันใหม่ EP หน้านะครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ